พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการประกาศอย่างยิ่งใหญ่ ว่าจะพานักแข่งไทย และทีมแข่งคนไทย 100% ไปสู่เกมการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์โลกในรายการ Moto GP ปี 2025 หรืออีก 8 ปีข้างหน้า ล่าสุด Honda ได้เปิดโครงการบิดล่าฝัน สานฝันนักบิดไทย สู่การแข่งขัน Moto GP ด้วยการเปิดกิจกรรมโครงการ AP Honda Academy ปีที่ 1 ซึ่งได้มีการคัดเลือกนักบิดวัยเยาว์อายุระหว่าง 9-14 ปี จาก 4 ภูมิภาค ที่กรุงเทพ เชียงใหม่ บุรีรัมย์ และภูเก็ต จากจำนวน 93 คนนั้นคัดลงมาเหลือเพียง 33 คน และวันนี้ 16 ธันวาคม พศ 2560 คือวันคัดเลือกนักบิดวัยเยาว์จาก 33 คนลงมาเหลือ 15 คน เพื่อเข้าโครงการพัฒนาความเป็นนักแข่งมืออาชีพ เพื่อวางแผนเข้าสู่การแข่งขันชิงแชมป์โลกในอนาคต พิธีการเริ่มต้นขึ้นโดยการแนะนำคณะผู้บริหารของ Honda รวมถึงนักแข่งทุกคนที่อยู่ในโครงการนี้ เริ่มจากมิสเตอร์โยอิจิ มิซึทานิ ประธานกรรมการบริหาร คุณสุชาติ อรุณแสงโรจน์รองประธานกรรมการบริหาร และคุณสมเจต สินทุอัด ผู้จัดการทั่วไปของ Honda ถัดมาก็คือมิสเตอร์โตรุ อุกาวะ อดีตนักบิดญี่ปุ่นคนแรกที่เคยคว้าแชมป์ Moto GP ต่อมาก็คือมาโกโตะ ทามาดะที่มีประสบการณ์ในการแข่งขัน Moto GP เช่นกัน นอกจากนี้ยังมีฟิล์มรัฐภาควิไลโรจน์นักบิด Moto2 คนแรกของไทย ถัดมาก็คือชิปนครินทร์อธิวัฒน์ภูวพัฒน์ต่อด้วยก้องสมเกียรติจันทรานะครับนักบิดชื่อดังของคนไทย ดาวรุ่งดวงใหม่ และถัดมาก็คือโฟร์รัตพงศ์วิไลโรจน์น้องชายของฟิล์มนั่นเอง คนต่อมาก็คือเอวรพงษ์มาลาหวน ล่าสุดเพิ่งจะคว้าอันดับที่ 4 ในรายการซูซูก้า 4 ชั่วโมงที่ผ่านมา ปิดท้ายด้วยดรีมสิทธิศักดิ์อ่อนเฉวียงนะครับทั้งหมดนี้ก็คือคณะกรรมการของ Honda ในการคัดเลือกนักบิดชาวไทยวัยเยาว์จำนวน 15 คน โครงการ AP Honda Academy เริ่มต้นขึ้นโดยการเชิญมิสเตอร์โยอิจิ มิซึทานิ ประธานกรรมการบริหารขึ้นมากล่าวเป็นคนแรก ต่อมาก็คือคุณสมเจตสินทุอัดผู้จัดการทั่วไป ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์การจัดงานครั้งนี้ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร ผลงานของทีมไทยในช่วงที่ผ่านมาก็คือการแข่งขันซูซูก้า 4 ชั่วโมง การแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย ทั้งในรุ่นของซุปเปอร์สปอร์ต 600 ซีซี และเอเชียโปรดักชั่น 250 ซีซี จากนั้นฟิล์มรัฐภาควิไลโรจน์หัวหน้าโค้ชทีมแข่ง AP Honda นั้นได้ขึ้นมากล่าว ถึงการแข่งขันในครั้งนี้ครับว่ามีเส้นทางวิ่งทดสอบอย่างไรกันบ้าง เพื่อพิสูจน์ว่านักแข่งคนไหนจะมีฝีไม้ลายมือ มีท่าทางการขับขี่ที่ถูกต้องและมีโอกาสสู่อนาคตที่ดี หลังจบการอบรมที่เรียบร้อยแล้ว เด็กทุกคนนะครับลงสู่ภาคสนามเตรียมความพร้อมใส่ชุดหนังนะครับเพื่อทำการทดสอบต่อไป นี่คือรถสูตรของ SRC ที่พัฒนาขึ้นมาภายใต้ดีไซน์ของ RC 211V แชมป์โลก MotoGP หลายสมัย รถแข่งคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1 สูบ 4 จังหวะ Single Overhead Camshaft 2 วาล์วไม่มีหม้อน้ำ ปริมาตรโดยรวมอยู่ที่ 99.2 cc 8.4 แรงม้าที่ 9,500 รอบต่อนาที มี 5 เกียร์นะครับ น้ำหนักรวมอยู่ที่ 73.6 กิโลกรัม เบามากครับ ดิสเบรกหน้าหลัง ยางหน้าขนาด 100/90 วงล้อ 12 นิ้ว ยางหลัง 120/80 วงล้อ 12 นิ้วเช่นกัน สำหรับโครงการ AP Honda Academy ในครั้งนี้นะครับ ได้มีการคัดเลือกนักบิด เยาวชนอายุระหว่าง 9-14 ปี จากจำนวน 93 คนทั่วประเทศลงมาเหลือ 33 คน และรอบสุดท้ายคัดลงมาเหลือเพียง 15 คนเท่านั้นที่จะเข้าสู่โครงการพัฒนานักแข่งต่อไปในอนาคต Honda ประกาศอย่างยิ่งใหญ่ครับว่า ภายใน 8 ปีข้างหน้า จะส่งนักแข่งไทย ทีมแข่งคนไทย 100% นะครับไปสู่การแข่งขัน Moto GP ปี 2025 ครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเด็ก1ใน 15 คนจากโครงการนี้จะมีโอกาสนะครับสู่การแข่งขันชิงแชมป์โลกที่คนไทยเฝ้าฝันรอคอยมาอย่างยาวนาน นับเป็นโปรเจกต์ยักษ์ที่มีความยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง กับโครงการพัฒนานักแข่งไทยไปสู่การแข่งขันชิงแชมป์โลก เด็กๆในโครงการนี้มีอายุระหว่าง 9-14 ปี อีก 7 ปีข้างหน้านะครับจะมีอายุไม่เกิน 21 ปี ซึ่งเป็นอายุที่นักแข่ง MotoGP น้อยที่สุดในขณะนี้กำลังแข่งขันอยู่ เพราะฉะนั้น Honda มีความคิดว่าการจะปั้นนักแข่งไทยสู่การแข่งขันชิงแชมป์โลกนั้นต้องเริ่มจากวัยเด็กอย่างนี้แหละครับ นับเป็นโครงการช้างเผือกที่มีเป้าหมายระยะยาวเป็นอย่างยิ่ง ไม่มีใครทราบได้ครับว่าอีก 7 ปีข้างหน้า เรื่องราวของ AP Honda Academy ในวันนี้จะเป็นจริงดังฝันหรือไม่ โดย Honda ได้มีการเชิญมิสเตอร์โตรุอุกาวะอดีตนักบิดญี่ปุ่นคนแรกที่คว้าแชมป์ Moto GP แชมป์ซูซูก้า 8 ชั่วโมงถึง 5 สมัย รวมถึงมิสเตอร์มาโกโตะธรรมดะมาเป็นกรรมการตัดสินคัดเลือกนักบิดในวันนั้น และในช่วงนี้มาฟังการสัมภาษณ์ของคุณสมเจตสินทุอัด ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายกีฬายานยนต์ของ Honda ให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไรลองฟังกันดูครับ
ครับก็สำหรับโครงการ AP Honda Academy นะครับปีนี้ก็เป็นปีแรกนะครับในการคัดสรรนะครับและหาเด็กที่มีความสามารถในการขับขี่นะครับรวมถึงมีทักษะที่ดีในการขับขี่เพื่อต่อยอดไปสู่นักแข่งระดับโลกต่อไปในอนาคตนะครับซึ่งปีนี้เองเราไปจัดขึ้นเป็นปีแรกสำหรับ AP Honda Academy ก็ผ่านมาแล้ว 4 สนามนะครับตามแต่ละภูมิภาคนะครับก็วันนี้เป็นวันที่คัดเลือกรอบสุดท้ายนะครับในการคัดหาเด็กที่มีความพร้อมสูงสุด 15 คนนะครับเพื่อต่อยอดไปสู่การแข่งขัน AP Honda Academy ในปี 2018 ทั้งหมด 10 สนามด้วยกันนะครับซึ่งเด็กกลุ่มนี้นะครับใครที่มีความสามารถนะครับมี talent มีทักษะในการขับขี่ที่ดีนะครับก็สามารถต่อยอดต่อไปในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นในระดับของ Thailand Talent Cup นะครับในส่วนของ Asia Talent นะครับต่อยอดไปถึง Moto 3 Moto 2 ถ้ามีความสามารถจริงเราพร้อมจะสนับสนุนไปถึงระดับ Moto GP ได้นะครับซึ่งเราคิดว่าเด็กกลุ่มนี้วันนี้ 15 คนนะครับก็จะเป็นความหวัง แล้วก็เป็นนักแข่งสายเลือดใหม่ของ AP Honda เรานะครับในการ ฝึกนะครับฝึกฝนนะครับทักษะในการขับขี่นะครับแล้วก็การแข่งขันของประเทศไทยเรานะครับเพื่อไปสู่ระดับโลกให้ได้ต่อไปในอนาคตครับก็เชิญชวนนะครับ เด็กๆนะครับซึ่งมีอายุระหว่าง 9-14 ปีนะครับปีหน้าในโครงการ Academy นะครับเราก็เป็นซีซั่นที่2นะครับแล้วก็พร้อมต้อนรับเด็กนะครับที่มีใจรักนะครับในเรื่องความเร็วนะครับมีความสามารถในการขับขี่นะครับก็มาร่วมกับโครงการเรานะครับ AP Honda เราพร้อมสนับสนุนนะครับแล้วก็ต่อยอดความฝันของเด็กกลุ่มนี้เพื่อต่อไปเป็นนักแข่งที่ดีในอนาคตต่อไปด้วยครับ
ในช่วงท้ายก็เป็นการประกาศถึงผู้ที่ผ่านการคัดเลือกนะครับทั้งหมด 15 คนด้วยกัน โดยฟิล์มรัฐภาควิไลโรจน์เป็นคนประกาศด้วยตัวเอง นี่คือนะครับเด็กคนแรกที่ชนะในวันนั้น ทั้งหมด 15 คนนะครับจะเข้าโครงการ 2 ปีนับจากนี้ไป โดยจะมีการแข่งขันในรุ่นของ NSF 110 สนามในปีหน้า ถัดไปนะครับผู้ที่แข็งแกร่งและผู้ชนะเลิศจะได้แข่งขันในรายการของ Thailand Talent Cup Asia Talent Cup รวมถึงการแข่งขัน Moto 3 Moto 2 ต่อไปในอนาคต ซึ่งวันนี้เรากำลังบันทึกประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่ของคนไทย 1 ใน 15 คนนี้อาจจะเป็นนักแข่ง Moto GP คนแรกของไทยก็เป็นได้ในปีคศ 2025 หรืออีก 8 ปีข้างหน้า และนี่ก็คือโครงการครั้งยิ่งใหญ่ของ Honda ในเมืองไทย กับบิดล่าฝันสานฝันนักแข่งไทยสู่การแข่งขันชิงแชมป์โลก เอาละครับเวลาในเบรกนี้ก็หมดลงแล้ว พบกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ